สวัสดีครับ พบกับมุมมอง Cryptocurrency นะครับ By หนีดอยประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันยี่สิบสอง นะครับ เรามาเริ่มต้นกันดูที่ตัว BTC กันก่อนนะครับ เป็นกราฟรายสัปดาห์ ก็เหมือนเดิมนะครับ สีส้มเป็นเส้น ยี่สิบห้า ฟ้า ห้าสิบ เหลือง หนึ่งร้อย และเส้นสีม่วงเป็นเส้น สองร้อย นะครับ ตอนนี้เนี่ย BTC ไม่สามารถทะลุตัวแนวต้านนะครับ ที่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน สี่หมื่นห้าพัน ได้นะครับ ก็ทำให้โดนตบกลับลงมานะครับ แล้วก็มาชนแนวรับที่ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับ ล่าสุดก็ไม่สามารถรับอยู่ตรงนี้นะครับ ก็หลุดแนวรับไปนะครับ เพราะงั้นแนวรับถัดไปเราจะมองที่ประมาณสัก สามหมื่นห้าพัน นะครับ แต่ว่าก่อนไปถึง สามหมื่นห้าพัน ตรงนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน สามหมื่นแปดพัน โดยประมาณแถวๆนี้ก่อนนะครับ เพราะงั้นจุดตรงนี้ก็ผมแนะนำนะครับ คนที่มองระยะยาวก็ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ สามหมื่นห้าพัน น่าสนใจนะครับ หรือ สามหมื่น ถ้าลงไปถึง Ethereum นะครับ Ethereum หลุด หลุดแล้วนะครับ เทรนตรงนี้นะครับ ก็ทำให้แนวรับถัดไปนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณก็คือ สามพัน นั่นแหละเหมือนเดิมนะครับ ก็ สามพัน น่าสะสมนะครับ จุดต่อมาก็จะประมาณสัก สองพันห้าร้อย นะครับ อ่ะ โทษครับ ตอนนี้แถวๆนี้จะเป็น สองพันเจ็ดร้อย ก่อน แล้วก็มาอยู่แถวประมาณสัก สองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อย นะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มตรงนี้ให้ สองพันเจ็ดร้อย โดยประมาณนะครับ สำหรับแนวรับ Ethereum ต่อมา Binance นะครับ ตัว Binance เนี่ยก็จะพบว่า ไม่สามารถทะลุเรียกว่าไปชนนะครับ ตัว สี่เจ็ดสี่ ที่เป็นค่าเฉลี่ย อ่า ยี่สิบห้า สัปดาห์ได้นะครับ ก็โดนตบลงมานะครับ เพราะงั้นมันก็จะมาเจอแนวรับที่ประมาณ สี่หนึ่งห้า นะครับ ถามว่า สี่หนึ่งห้า น่าสน น่าสนใจไหม ผมว่า น่ารอก่อนนะ คือผมชอบแถวๆนี้มากกว่าประมาณสัก สามเจ็ดศูนย์ นะครับ แล้วก็ สามหนึ่งห้า ตามลำดับนะครับ ต่อมา Ripple นะครับ Ripple ก็หลังจากที่ทะลุเส้น Trend Line ตรงนี้มานะครับ แล้วก็ไม่สามารถผ่านต้านที่เส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ อ่ะ โทษครับ ยี่สิบห้า สัปดาห์ได้นะครับ ก็โดนเทลงมานะครับ ก็จะมาจ่อเล่นกันอยู่แถวประมาณสัก ศูนย์จุดเจ็ดแปด นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมชอบ Ripple นะ แต่ว่าถ้า Ripple แนวตรงนี้ก็ยังไม่อยากซื้อเท่าไหร่ อยากจะไปซื้อที่จุดสามสามกับจุดห้าสองแถวๆนี้มากกว่านะครับ ก็ถ้าเป็นผมก็จะรอก่อน ถ้าเกิดใครได้ทุนตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า อยากจะ take profit ขายแถวๆ ศูนย์จุดเจ็ดแปด ตรงนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน แต่ หนึ่งจุดศูนย์ น่าสนใจกว่า ถ้าเกิดอยากจะขายนะครับ ต่อมา Cardano นะครับ ในส่วนของ Cardano นั้นก็ เหมือนกับพอหลังจากที่ทะลุเส้น Trend Line มานี้นะครับ ก็ไม่สามารถผ่าน Fibonacci ศูนย์จุดห้า นี้ได้ก็โดนตบลงมานะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ประมาณสัก ศูนย์จุดเก้าสี่ ซึ่งเป็นแนวรับคล้ายๆแนวเดิมนะครับ เพราะงั้นตรงนี้เนี่ยผมว่ารอ ศูนย์จุดเจ็ดแปด ซื้อเลยนะครับ ถ้าจะมาถึงนะ ก็ไปแนวรับที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปด น่าสะสมมากกว่า อีกจุดหนึ่งก็คือ ศูนย์จุดห้าเก้า ศูนย์จุดหก ประมาณนี้นะครับ ต่อมา Solana นะครับ ตัว Solana เนี่ย เหมือนกันนะครับ ก็คือหลังจากที่ทะลุ trend line ตรงนี้ทะลุเส้น ห้าสิบ สัปดาห์นะครับ แต่ว่าก็เจอแรงขายไม่ทะลุเส้น ยี่สิบห้า ก็โดนตบลงมานะครับ ทีนี้ถ้าตบลงมาขนาดนี้ผมว่าผมมองแนวรับอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ เนี่ย เก้าสิบสี่ นะครับ เก้าสิบห้า ตรงนี้น่าสะสมงั้นใครชอบ Solana นะครับ เก้าสี่ เก้าห้า นะครับ ไม้แรก เก้าที่สองก็จะมาสัก เจ็ดสิบแปด แปดสิบ นะครับสำหรับไม้ที่สองเนี่ยผมเขียนให้ เจ็ดสิบแปด แปดสิบ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Solana ต่อไปนะครับก็เป็น Polkadot นะครับ ตัว Polkadot เนี่ย จะเห็นว่ายังไงยังไงก็สามารถยืนที่แนวรับตรงเป็นเส้น trend line ตรงนี้ได้อยู่นะครับ ไม่หลุดนะครับ เพราะงั้นถ้าอย่างเงี้ย trend line อาทิตย์หน้าก็จะอยู่แถวประมาณสัก สิบเจ็ดจุดสองห้า นะครับ เพราะงั้นลองตั้งสัก สิบเจ็ดจุดสองห้า ถ้าชอบนะครับ แต่ถ้าหลุด สิบเจ็ดจุดสองห้า ก็จะมีประมาณแถวสิบหก แล้วก็ สิบสาม รวมไปถึง สิบ สิบจุดแปด นะครับ แต่ผมว่าเอามองกันที่ สิบ สิบจุดห้า ก่อนแล้วกัน หรือ สิบหก นะครับ มันยังลงมาไม่ถึงขั้นนั้นก็เอาเท่านี้ก่อนนะครับ ต่อมา Avalanche นะครับ Avalanche เนี่ยก็ทรงหลังจากที่ขึ้นมาก็โดนตบลงมาเหมือนกันนะครับ ก็มาพักอยู่แถวสัก เจ็ดสิบสี่ นะครับ เพราะงั้น แนวแรกที่น่าสนใจคือ เจ็ดสิบสี่ แนวถัดไปคือ หกสิบสี่ แต่สำหรับผมนะ ถ้าชอบมากๆ ผมว่า หกสิบ น่าสนใจ หกสิบ หกสิบสี่ เนี่ยน่าสนใจมากๆสำหรับ Avalanche นะครับ ต่อมา LUNA นะครับ หลังจากที่ พุ่งทะยานขึ้นดวงจันทร์ to the moon ไปแล้วนะครับ ก็โดนตบลงมาเข้าอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับ ถ้าแบบนี้นะครับ คนชอบ LUNA มากๆนะผมมองว่า รอรับที่ เจ็ดสิบ ไม้แรกนะครับ ไม้ที่สอง ห้าสิบห้า ไม้ที่สาม สี่สิบสาม ตามลำดับนะครับ ต่อไปก็เป็น Litecoin ก็คล้ายๆเดิมนะครับ Litecoin พูดกันอยู่ทุกอาทิตย์ ก็แนวรับอยู่ที่ หนึ่งร้อย ขาย หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยเล่นกันอยู่แค่นี้นะครับ ในกรอบเล็ก หรือจะไปขายที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ได้ถ้ามันไปถึงจริงๆ ก็ได้กำไรประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับ Litecoin นะครับ ตัวต่อไปก็เป็นตัว Dogecoin นะครับ ตัว Dogecoin เนี่ยก็พบว่ามันค่อนข้างจะนิ่งนะครับ แต่ว่า อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสี่สี่ ล่าสุดนะครับ จุดหนึ่งที่ผมอยากจะให้เป็นจุดแนวรับสำคัญจุดหนึ่งก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง มากกว่านะครับ คือตอนนี้ไม่น่าซื้อเท่าไหร่ ถ้าจะซื้อไปรอที่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง หรือ ศูนย์จุดศูนย์หก ดีกว่านะครับ ส่วนตรงเนี้ยถ้าซื้อมาตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง จะทยอยรินขายก็ได้เหมือนกันนะครับ อีกจุดหนึ่งก็ ศูนย์จุดหนึ่งแปด ในการรินขายนะครับ ต่อมาเหรียญชิบะนะครับ เหรียญชิบะก็ทรงก็คล้ายกันอ่ะ มันซึมๆ ไม่ไม่ได้มี volume เยอะมากเหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับ ก็จะเล่นกันอยู่ระหว่าง สองสองสี่หก กับ สองเจ็ดเจ็ดสาม นะครับ เพราะงั้นเรามารับแนวรับกันที่ สองสองสี่หก หรือแนวรับถัดไปที่ประมาณสัก หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ด รวมไปถึง หนึ่งห้าเก้าสี่ น่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจกว่าสำหรับชิบะนะครับ ในการเล่นช่วงตลาดแบบนี้นะครับ และนี่ก็จะเป็นมุมมองทั้งหมดนะครับใน Cryptocurrency ก่อนจากกันผมพามาดูตัว Market Cap กันก่อนนะครับ อันดับหนึ่งก็ยังคงเป็น Bitcoin นะครับ อันดับสองที่ Ethereum สาม Tether สี่ Binance Coin นะครับ ห้า ยู เอส ดี ซี เจ็ด อ่า หก นะครับ XRP เจ็ด Solana แปด Cardano เก้า Terra สิบ Avalanche ครับ จะมีน้อง Dogecoin อยู่ที่ สิบเอ็ด Polkadot สิบสอง ที่เราพูดไปนะครับ แล้วก็ Shiba หล่นลงไป สิบห้า เลยนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงชิบะลงไปเกินแบบ ยี่สิบ อาจจะไม่พูดถึงแล้วนะครับ ส่วน Fear and Greed Index ตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบแปด ก็อยู่ช่วง Fear นะครับ ช่วง Fear ก็เป็นช่วงที่น่าซื้อนะครับ แต่ถ้า Extreme Fear ก็น่าซื้อมากๆสำหรับคนที่เล่นเป็น Contrarian หรือสายแบบเห็นต่างนะครับ ก็หมดกันไปแล้วนะครับสำหรับ ทั้งหมดภาพรวมของ Cryptocurrency ประจำสัปดาห์นี้นะครับ หวังว่าเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะครับ สวัสดีครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็น ฝากขายของนิดนึงครับสำหรับตัวคัมภีร์หนีดอยใน ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ซึ่งผมตั้งใจจะทำขึ้นมาสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับ ที่ต้องการจริงจังในเรื่องของการลงทุนนะครับ โดยผมจะแบ่งเป็นทั้งหมดเนี่ยแปดหัวข้อใหญ่ แปดหัวข้อย่อยแล้วกัน แต่ว่าเป็นในกรอบ ห้า หัวข้อใหญ่นะครับ ซึ่งมันจะมีตั้งแต่เรื่องของข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองที่ผมว่าจำเป็นมากๆ อาจจะคนอาจจะไม่ค่อย เน้นนะครับ แต่ผมว่ามันมีความจำเป็นก็คือเรื่องของ money management นะครับ แล้วก็เรื่องจิตวิทยาการลงทุน ซึ่งการที่เราจะเข้าใจการลงทุนที่ดีเนี่ยเราต้องเข้าใจสินทรัพย์ก่อนนะครับ ดูว่าในแง่ของผลตอบแทนและความเสี่ยงที่เราจะได้รับจากการลงทุนในแต่ละสินทรัพย์เนี่ยเป็นยังไงนะครับ เพื่อจะได้วางแผนแบ่งหน้าตักในการลงทุนสำหรับตัวเราเองที่เหมาะได้นะครับ อันที่สองก็เป็นจิตวิทยาการลงทุนนะครับ คือปกติแล้วเนี่ย แม้ว่าจะเรารู้เทคนิคกราฟ รู้งบการเงินรู้พื้นฐานทุกอย่างแล้วเนี่ยแต่สุดท้ายเนี่ยมันคือใจของเราครับที่บางทีเนี่ยเราไม่เคยคุยกัน หรือว่าเราไม่เคย เข้าใจตัวตัวเราเองนะครับ เพราะงั้นจิตวิทยาการลงทุนเนี่ยจะเป็นการบ่งบอกว่า อารมณ์ตลาดคือยังไงวัฏจักรรอบเศรษฐกิจเป็นยังไงนะครับ จะได้คุยกับตัวเองก่อนเข้าไปลงทุนนะครับ หัวข้อต่อไปก็จะเป็นเรื่องของพื้นฐานนะครับ ผมแบ่งออกมาเป็น สี่ หัวข้อย่อยนะครับ ก็คือเป็นหัวข้อแรกคือ macroeconomic หรือเศรษฐศาสตร์มหภาคนะครับ คือเราจะมองเกี่ยวกับตั้งแต่การวางนโยบายรัฐบาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนโยบายดอกเบี้ย นโยบายธนาคารกลางนะครับ เงินเฟ้อ อัตราการจ้างงานนะครับ อัตราแลกเปลี่ยนนะครับ พวกนี้จะเป็น เกี่ยวกับกลุ่มที่จะ ผลักดันให้เศรษฐกิจแต่ละประเทศเนี่ยมันหมุนเวียนต่อไปได้ ซึ่งแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์กันนะครับบทเนี้ยผมจะเอามาพูดทั้งหมดว่าดัชนีต่างๆที่เราควรรู้เนี่ยเป็นอะไรนะครับทำให้เราเข้าใจข่าวเศรษฐกิจ แล้วก็เข้าใจการลงทุนในสินทรัพย์ที่เราเลือกไปลงทุนเนี่ยมากขึ้นนะครับ หัวข้อต่อไปก็จะเป็นกองทุนนะครับ เริ่มต้นเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่มั่นใจในการลงทุนนะครับ ก็จะมีกองทุนนะครับที่เหมือนกับออกแบบมาให้เรานะครับ ว่าให้เราลงเริ่มต้นเรียนรู้การลงทุนก่อนนะครับ ซึ่งผมจะ พูดทั้งหมดเลยนะครับกับการลงทุนว่าจะเป็น กองทุนมีกี่ประเภทเจาะลึกวิธีการเลือกลงทุนนะครับ การอ่าน Fund Fact Sheet นะครับว่ามันจะต้องอ่านยังไงนะครับ ถึงจะสามารถตีความได้ว่ามันเหมาะกับเราไหมนะครับ การเปรียบเทียบกองทุนกลยุทธ์การเข้าซื้อหรือการขายรินกำไรออกมาเนี่ยจะเป็นยังไง สุดท้ายก็เป็นการเลือกโบรกเกอร์ที่อาจจะเหมาะกับเรา หรือว่ามีโบรกเกอร์ไหนที่อาจจะไม่เหมาะกับเรานะครับ ก็จะพูดกันในหัวข้อ สามจุดสอง หัวข้อต่อไปก็จะเป็นเรื่องของหุ้นรายตัวนะครับ ก็คือจริงๆมันสามารถใช้ได้ทั้งหุ้นไทยแล้วก็หุ้นนอกนะครับ แต่ผมก็จะพูดโดยภาพรวมทั้งหมดนะครับ ว่าแต่ละประเภทของหุ้นเนี่ยหุ้นมีกี่ประเภทนะครับ ข้อดีข้อด้อยเป็นยังไง อุตสาหกรรมเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับในในแต่ละบริษัทเนี่ย เช่นกลุ่มบริษัทกลุ่ม ทางการเงินธนาคารนะครับ กลุ่มน้ำมันพลังงาน กลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ มันเคลื่อนไหวยังไงในรอบเศรษฐกิจนะครับ การจะหาหุ้นเนี่ยมีเทคนิคยังไง เช่นมองแบบ top down หรือมองขึ้นแบบ bottom up นะครับ ก็จะมีแต่ละวิธีที่ไม่เหมือนกันนะครับ ต่อมาก็เป็นเรื่องของการวิเคราะห์โมเดล business อ่าของตัว business model ในแต่ละธุรกิจนะครับ ว่าเฮ้ยมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างจากคู่แข่งยังไงนะครับ การประเมินมูลค่าหุ้นอันนี้จำเป็นนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่ไปซื้อหุ้นที่มันแพงเกินไป หรือว่าโอเคมันแพงแต่ว่ามันมีเงื่อนไขบางอย่างที่เรารับได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็การเลือกโบรกนะครับ การทำเขาเรียกว่าการดูเรื่องของ corporate action ว่าบริษัทจะออกประกาศเนี่ยปันผลหรือว่าการเพิ่มทุนเนี่ยเราจะได้เข้าใจนะครับ แล้วก็รวมถึงครอบคลุมถึงดัชนีอะไรบ้างที่เราควรดูในตลาดหุ้นทั่วโลกรวมถึงเวลาเปิดปิดนะครับ แล้วก็ส่วนหัวข้อสุดท้ายในพื้นฐานก็คือการอ่านงบการเงิน ซึ่งค่อนข้างจำเป็นมากๆนะครับ งบการเงินก็เหมือนกับการตรวจเช็คสุขภาพทางธุรกิจนะครับ เพราะงั้นถ้าเราไม่รู้ว่าหุ้นตัวนี้ สุขภาพทางการเงินเขาเป็นยังไงเนี่ยเราไปเลือกซื้อเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เรามีความเสี่ยงมากขึ้นนะครับ หัวข้อต่อไปเป็นหัวข้อที่สี่นะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยชอบมาก อาจจะเป็นเขาเรียกว่าใช้เป็นหลักในการ ลงทุนเลยก็ว่าได้ครับ ก็คือกราฟเทคนิคนั่นเองนะครับ โดยผมจะใช้โปรแกรม TradingView เนี่ยเข้ามาประกอบการสอนนะครับ ก็จะพูดถึงตั้งแต่ แท่งเทียนเป็นยังไงนะครับ chart pattern เป็นยังไงนะครับ การหาแนวรับแนวต้านนะครับ ทฤษฎี Dow Theory เป็นยังไง การใช้เครื่องมือ indicator ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ เนี่ยเคยได้ยิน เอ๊ะมันคืออะไร อ่านหนังสือไม่รู้เรื่องครับ ผมจะเอาเครื่องมือเครื่องไม้พวกนี้ครับมาอธิบายฟังให้หมดเลยนะครับ ว่ามันดียังไง แล้วก็เหมาะกับเรายังไงนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้หมด แต่ว่าการรู้ไว้แล้วนำมาใช้ที่เหมาะกับเราเนี่ยน่าจะดีที่สุดนะครับ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายจะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ เกี่ยวกับว่ากลยุทธ์ส่วนตัวที่ผมใช้ลงทุนเนี่ยผมเอามาจากไหนอ่านข่าวที่ไหนต้องตามอะไรนะครับ หรือว่าพอมีการกรองข้อมูลไหนให้เราแบบไม่ต้องอ่านเยอะบ้างครับ ก็จะเป็นหัวข้อที่ห้านะครับที่ผมใช้ประจำนะครับ นี่ก็จะเป็นคัมภีร์หนีดอยใน ยี่สิบ ชั่วโมงสำหรับการลงทุนในสินทรัพย์ ในทุกประเภทนะครับ อาจจะไม่มีคริปโตแต่ว่าเดี๋ยวค่อยทำทีหลัง ยังไงก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ จะตกเพียงชั่วโมงละ สองร้อย บาทเท่านั้น เราสามารถเลือกเรียนได้นะครับ เช่นเรียนหัวข้อแค่หัวข้อ สี่ ก็คือ สี่ ชั่วโมงกราฟเทคนิคเป็น แปดร้อย บาทอะไรอย่างเงี้ยครับ ใครสนใจนะครับก็ add ไลน์มานะครับที่ไลน์นี้หรือว่าจะยิง คิว อาร์ Code มาสอบถามกันก็ได้นะครับ เวลาเรียนก็จะเรียนกันใน Facebook Group ปิดนะครับ เพราะผมจะมีบันทึกเป็นวิดีโอไว้นะครับ เรียนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ จะเรียนเท่าไหร่กี่รอบก็ได้นะครับ มีอะไรก็มาถามกันที่ไลน์ได้นะครับ ไม่ต้องกังวลว่า เรียนไปแล้วไม่ไม่เข้าใจไม่มีใครบอกนะ ไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นนะครับ ก็ หมดไปแล้วนะครับสำหรับคัมภีร์หนีดอยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ฟังจนจบเลยครับ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ